สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่24พยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่9ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ถ้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่นะที่อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วย เรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการอาหารการกินนะคะ อิทธิพลของไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางเรื่องเพื่อนหรือข่าวดีนะคะ ที่มีโอกาสจะเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษา หรือแม้แต่เรื่องของนะคะการเข้าไปในงานมงคลต่างๆ หรือมีคนมาเชิญนะคะ ให้ไปร่วมงานในช่วงนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานด้านการกุศลต่างๆด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ อิทธิพลของไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่การเงินที่มีความประหยัดความมัธยัสถ์นะคะ หรือมีการวางแผนกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆด้วยนะคะ ไพ่ราชาถ้วยนี่ก็เป็นไพ่ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าไพ่ครอบครัวนะคะ ไพ่เดอะมูนนะอาจจะเป็นไพ่ที่มีความกังวลใจบ้าง เพราะว่าช่วงนี้นะคะอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะทำให้คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีการทำงานนะคะ ที่ต้องเช้ามากขึ้นหรือทำงานค่ำมากขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ที่เกิดโอกาสมากๆ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ดวงดาวนี่คือเรื่องของความสำเร็จเรื่องข่าวดีเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่นะคะ การเงินสวยๆหรือการลงทุนเข้ามาด้วย แล้วก็อิทธิพลของไพ่จักรพรรดินะคะ ซึ่งบ่งบอกในเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะมีความก้าวหน้านะคะ ค่อนข้างมากในช่วงนี้ แล้วยังบ่งบอกในเรื่องของอิทธิพลด้วยนะคะ ซึ่งจะได้รับการดูแลหรือได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ในตำแหน่งของหัวหน้าก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาให้การสนับสนุนกันนะคะ รวมถึงตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลยนะ ตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของการเงินค่ะ เพียงแต่ถ้ามีการลงทุนกับญาติพี่น้องอาจจะต้องคุยกับเรื่องของรายละเอียดหรือสัญญาให้ดีนิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์แหละ ซึ่งต้องไปใส่ใจนะคะ ถ้าทำธุรกิจกับญาตินะคะ หรือกับคนในครอบครัวหรือแม้แต่กับคู่ครองคนรักนะคะ มองว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ ถือว่ามีโอกาสนะคะที่ดีมากๆ เพราะว่าจริงๆไพ่ถ้วยนี่ไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่ และไพ่ถ้วยค่อนข้างเข้ามาเคลื่อนไหวมาก เพียงแต่ว่ามันมีไพ่การทำงานค่ะ ซึ่งทำให้นะคะในเรื่องของการทำงานนะคะของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็น่าที่จะได้รับโอกาสที่ดีด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้ามาสนับสนุนกันนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการไปเจอผู้ใหญ่นะคะ ที่เข้ามาทำให้ธุรกิจหรือว่าในเรื่องของช่องทางต่างๆ ของคนที่เกิดราศีพิจิกเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ฉันมองว่านะคะเป็นเดือนที่เกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่เรามองว่า อิทธิพลของไพ่การเงินค่อนข้างสวยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไพ่สี่เหรียญไพ่ราชินีเหรียญนะคะก็เป็นไพ่ที่มีการเงินที่ยกระดับขึ้นค่ะเพียงแต่ว่านะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะยังค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินบางคนยังเป็นหนี้อยู่หรือมีการกู้เงินมาลงทุนเนี่ยมันก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะเพราะดวงชะตาก็ยังมีการบ่งบอกว่าห้ามค้ำประกันนะคะคือ ถ้ามีความคิดจะไปค้ำประกันให้ญาติพี่น้องอ่ะหรือคู่ครองคนรักอันนี้ต้องระวังนะคะหรือว่าการใช้จ่ายในตำแหน่งนี้อาจจะมากไงนะคะฉะนั้นเราก็ต้องรอบคอบรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือการปรับปรุงหรือการลงทุนนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของบ้านหรือร้านค้าเนี่ยมันดีมากขึ้นเนี่ยนะคะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างแต่ก็มองว่าตรงตำแหน่งนี้ไม่น่าจะเป็นตำแหน่งที่เสียหายอะไรคือบางคนปรับปรุงให้สวยงามขึ้นหรือแม้แต่ในเรื่องของการเปลี่ยนผ้าม่านใหม่หรือการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะคะหรือการ ทำให้เกิดความสดใสบริเวณหน้าร้านน่ะหรือบริเวณบ้านเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะเพราะมันก็ยังเข้ามาส่งเสริมดวงกับคนที่อยู่อาศัยด้วยนะคะฉะนั้นก็มองว่าการใช้จ่ายตรงส่วนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็นะคะอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าคนที่เกิดราศีพิจิกก็เป็นนักลงทุนตัวยงเลยนะคะซึ่งถือว่าในเรื่องของการเงินนะคะต่างๆนี่ก็มีโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะแต่สิ่งที่เตือนไปก็ไประวังแล้วกันนะคะแล้วก็ในตำแหน่งที่บอกไปนะคะถ้ามันจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็ไปควบคุมนะแล้วตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างรายได้ให้สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องระวังการคบซ้อนนะคะแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องของการเงินเรื่องธุรกิจนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาลักษณะแบบเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดนะคะจันต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยต้องปรับกันต้องทำความเข้าใจกันให้มากในช่วงนี้นะคะเพราะยังเห็นชื่อผลของไพ่ความหึงหวงนะหรือไพ่ความระแวงสงสัยนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังปัญหาด้านสายตานะคะ แล้วก็ปัญหานะคะที่อยู่บริเวณทรวงอกเต้านมอ่ะ ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีน้ำเหลืองค่ะน้ำเหลืองไม่ดีนะในช่วงนี้เป็น ผื่นคันผิวหนังแพ้อักเสบนะคะ มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดหรือน้ำหนักตัวคือบางคนที่ผอมเกินไปน้ำหนักลดบางคนก็น้ำหนักเกินไงนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการกินนะคะให้มากในช่วงนี้ค่ะ รวมถึงนะคะอาจจะมีนะคะเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ภายในครอบครัวอาจจะมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการไปทำกายภาพบำบัดแหละอันนี้มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะฉะนั้นเราก็ไปดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็อาการปวดศีรษะเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีพิจิกวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ต้องขยันนะคะต้องรวดเร็วนะคะแล้วต้องเน้นการบริการค่ะให้ระมัดระวังปัญหานะการทำงานหรือความหงุดหงิดใจนะที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารบ้างในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้เข้ามานะแต่ค่าใช้จ่ายเยอะก็ไม่พ้นเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารรวมถึงเรื่องของการกินการอยู่นี่แหละนะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมองว่าจะไปพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายหรือคนที่มีลูกติดนะหรือยังต้องระวังการคบซ้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาค่ะก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักกันเพราะว่าคู่ครองเราอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็ค่อนข้างสร้างความหงุดหงิดใจแหละไม่ฟังเราเลยฟังแต่เพื่อนนะแล้วก็เข้ามากวนโทสะกวนโมโหตลอดเวลาเวลาเล่นเวลาแย่น่ะ ก็แย่จนเกินไปอ่ะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ เล่นสนุกเกินปากอ่ะทำให้เรารู้สึกเกิดความรำคาญเกิดความโมโหพูดเท็จเรียบๆเกิดความขิวอ่ะนะอาจจะมีบ้างตรงส่วนนี้นะคะฉันก็อาจจะต้องไปปรับกันให้มากนิดนึงในช่วงนี้นะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะหรือไขมันในเลือดก็ไปคุมให้มันอยู่แบบระดับกลางๆหรือให้ได้มาตรฐานนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะเดือนนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นค่ะแต่อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปทำงานเช้ามากขึ้นนะหรือทำงานดึกมากขึ้นนะคะฉะนั้นการเริ่มต้นหรือโอกาสกับเรื่องงานนะคะน่าที่จะเข้ามานะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้มาจากงานนะคะแต่ยังต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนโสดนะคะก็มีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาขอเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาแบบเพื่อนก่อนนะคะฉันก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะค่อยๆพัฒนากันไปนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังปัญหาความหึงหวงหรือความระแวงสงสัยกันในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประจำปีอยู่แล้วไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเกินความคาดคิดหรือว่ามีเหตุกระทันหันกับการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของงานประจำปีนะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเข้ามานะทำให้เกิดโอกาสที่ดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นเดือนที่มีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่ความสัมพันธ์รักเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะต้องคุยกันไปให้เกิน4เดือนก่อนถึงจะชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ความหึงหวงกันแหละอันนี้จะต้องปรับกันให้มากนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าการทำงานหรือโอกาสนะคะหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามานะคะรวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างสดใส ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะต้องมองว่ารายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะเดือนนี้เด่นกับเรื่องของการทำงานค่ะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วค่ะการเงินที่รายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสพบรักกับคนขยันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีคือช่วยเหลือกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะเป็นคู่ที่ให้ได้รับอย่างเท่าเทียมนะมันไม่ใช่แต่เป็นแค่สามีภรรยาหรือคู่รักอย่างเดียวมันเหมือนหุ้นส่วนในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าเป็นคู่ที่ดีมากๆค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะเด่นกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือประสบความสำเร็จกับเรื่องงานหรือการลงทุนนะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมากๆเกิดสภาพคล่องเลยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะก็มีดวงที่จะพบรักกับคนเก่งนะคะหรือคนผิวขาวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะถือว่าการทำงานนะคะมีโอกาสที่จะเติบโตนะคะอย่างรวดเร็วค่ะโดยเฉพาะการทำงานนะคะกับคนต่างชาติหรือการทำงานกับผู้ใหญ่นะคะหรือการทำงานหรือการทำธุรกิจนะคะที่อยู่กับหน่วยงานต่างๆนะคะก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีในช่วงนี้ค่ะซึ่งทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะได้รับโอกาสที่ดีมากๆในช่วงนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็รายได้นะคะค่อนข้างมากค่ะแต่ว่ายังเป็นคนที่มีภาระเยอะอยู่นะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆอยากจะให้ระวังก็คือคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีลักษณะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะเวลาเราไปไหนเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ต้องเลี้ยงหรือต้อง support คนอื่นตลอดเวลานะคะซึ่งอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องดูแลทั้งหัวหน้าดูแลเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยหรือการไปติดต่องานกับกลุ่มลูกค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนต่างประเทศเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องเป็นคนที่ต้องไปดูแลนะคะหรือต้อง ไป take care นะคะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะมันอาจจะเกิดขึ้นไงนะคะฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้อาจจะเข้ามานะคะเราก็ไปควบคุมหรือวางแผนให้ดีนะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักกับคนอายุมากกว่านะหรือคนต่างถิ่นต่างชาติแต่จะเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะคนที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาควบคุมชีวิตนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่ ซื่อสัตย์กับเราคนเดียวด้วยนะคะอาจจะมีการคบมากกว่าหนึ่งคนนะคะหรือเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะด้วยนะคะซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆยังต้องระมัดระวังอยู่นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของความรักหรือคู่ครองเราอาจจะเจ้าชู้นะคะหรืออาจจะนอกใจได้นะคะฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันให้มากค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือ วันพุธค่ะ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอังคาร และก็วันจันทร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขนะคะ ก็บอกว่างานมันเป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขบอกเด่นนะ เด่นด้านการเงินเลย เดือนนี้การลงทุนนะคะ หรือโอกาสด้านการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนี่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์อาจจะมีคนเข้ามานะคะ หรือเข้ามาควบคุมเข้ามาหึงหวงนะ เข้ามาแบบหลงไหลได้ปลื้มคนที่เกิดราศีพิจิก แต่ยังเป็นความรักที่นะคะ ยังเกิดความไม่ชัดเจน หรือยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะฉะนั้นอย่าพึ่งใจร้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ด้วยนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวาร หรือว่าเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับกัน สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ ปัญหาเรื่องของการปวดศีรษะปัญหาโรคเครียดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เรามีความรู้สึกที่จะปรับปรุงหรือดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นการปรับปรุงหรือการควบคุมน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่อย่าทำมากหรือทำเกินไป ถ้าทำเกินไปหรือเกินขอบเขตเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นโรคได้ ฉะนั้นเดินทางสายกลางค่ะนะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ เกิดในเรื่องของความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่เกิดโรคเพิ่มนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ